เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงพันธสัญญาที่สุคุนะได้ทำกับยูจิเอาไว้นะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าทำไมสุคุนะถึงเลือกทำพันธสัญญากับยูจินะครับสุคุนะเนี่ยได้ประโยชน์อะไรจากการทำพันธสัญญาในครั้งนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจำกันได้ในตอนที่พวกยูจิเมงุมิแล้วก็โนบาระเนี่ยเข้าไปทำภารกิจในสถานพินิจนะครับแล้วก็เจอกับวิญญาณคำสาประดับพิเศษซึ่งในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยสู้วิญญาณคำสาปตัวนี้ไม่ได้นะครับยูจิเนี่ยเลยตัดสินใจจะให้พวกเมงุมิโนบาระเนี่ยหนีออกไปนะครับส่วนเขาเนี่ยจะสลับตัวเอาสุคุนะออกมาต่อสู้แทนนะครับซึ่งเมื่อสุคุนะออกมาเนี่ยก็สามารถจัดการวิญญาณคำสาประดับพิเศษได้แบบง่ายดายนะครับและจากนั้นสุคุนะเนี่ยมันก็ได้ทำหลักประกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ยูจิกลับคืนร่างขึ้นมานะครับก็คือสุคุนะมันได้ทำการควักเอาหัวใจของยูจิออกมานะครับผมถ้าเกิดว่ายูจิสลับร่างกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยยูจิจะตายทันทีนะครับแต่กลับกันสุคุนะเนี่ยมันไม่ตายนะครับต่อให้มันไม่มีหัวใจมันก็ยังสามารถอยู่ได้ก็นั่นแหละครับสุคุนะก็ออกไปอาละวาดนะครับออกไปต่อสู้กับเมงุมิแต่ทว่ายูจิเนี่ยก็ยอมเสียสละนะครับเขาได้ทำการสลับร่างเอาตัวเองขึ้นมานะครับก็คือยอมตายเพื่อไม่ให้สุคุนะเนี่ยทำอะไรกับเมงุมินั่นเองนะครับผมแต่ทว่ายูจิเนี่ยก็ไม่ได้ตายจริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่ยูจิสลับตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับยูจิเนี่ยก็หมดสติไปหรือว่าตายไปนะครับแต่จิตวิญญาณของยูจิเนี่ยมันก็ได้ถูกส่งเข้าไปในอาณานิคมของสุคุนะนะครับแล้วก็ได้ต่อสู้กันในนั้นคุยตกลงอะไรกันไปนะครับซึ่งสุคุนะเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอนะครับว่าเขาเนี่ยจะรักษาหัวใจของยูจิให้กลับขึ้นมานะครับแต่ยูจิก็ไม่เชื่อเพราะยูจิคิดว่าแกเนี่ยมันโกหกฉันจะไปเชื่อคำพูดของแกได้ยังไงสุคุนะก็เลยได้บอกนะครับว่าฉันเนี่ยยอมทำพันธสัญญากับแกด้วยเลยยูจิเนี่ยก็งงนะครับว่าอะไรคือการทำสัญญาฉันไม่เชื่อแกหรอกซึ่งการทำสัญญาในมหาเวทผนึกมารเนี่ยครับมันเป็นเหมือนวิชาคุณไสยอย่างหนึ่งนะครับเป็นเหมือนอาคมอย่างหนึ่งก็คือการที่มีสองฝ่ายเนี่ยทำพันธสัญญาระหว่างกันถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกโลภแล้วก็ละเมิดพันธสัญญาที่ทำเอาไว้เนี่ยครับผู้นั้นเนี่ยจะได้รับบทลงโทษอย่างสาสมนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่สุคุนะบอกว่าจะทำพันธสัญญากับยูจิเพื่อแลกกับการฟื้นคืนชีพให้กับยูจิเนี่ยสุคุนะไม่ได้โกหกนะครับสุคุนะเขาทำจริงๆโดยข้อเสนอที่สุคุนะต้องการหรือว่าต้องแลกกับสุคุนะเนี่ยก็คือสุคุนะขอขอเพียงสองข้อนะครับข้อแรกก็คือถ้าเกิดว่าสุคุนะพูดคำว่าพันธะยูจิเนี่ยต้องให้สุคุนะใช้ร่างกายเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือยูจิจะลืมข้อตกลงนี้ซึ่งยูจิเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่ยอมทำสัญญากับแกหรอกแกเนี่ยจะเอาร่างกายฉันไปทำเรื่องไม่ดีใช่ไหมล่ะสุคุนะเนี่ยก็เลยได้สัญญานะครับว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยการที่เขาออกมาอยู่ในร่างยูจิเป็นเวลาหนึ่งนาทีเนี่ยเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ฆ่าใครแล้วก็ไม่ทำร้ายใครนั่นเองนะครับแต่ยูจิก็ยังไม่เชื่อสุคุนะเนี่ยก็เลยได้ยื่นข้อเสนอนะครับว่าถ้าเกิดแกเนี่ยเอาชนะฉันได้ฉันเนี่ยจะยอมฟื้นคืนชีพแกอย่างไร้เงื่อนไข แต่ว่าถ้าเกิดแกแพ้ฉันเนี่ยแกต้องคืนชีพด้วยข้อตกลงที่ฉันบอกและยูจิก็ได้แพ้ให้กับสุคุนะจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธสัญญาที่สุคุนะได้ทำกับยูจินะครับก็คือมีสองข้อข้อแรกถ้าเกิดว่าสุคุนะพูดคำว่าพันธะยูจิเนี่ยต้องเอาร่างกายมาให้สุคุนะใช้เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับในหนึ่งนาทีเนี่ยสุคุนะสัญญาว่าจะไม่ฆ่าใครแล้วก็ไม่ทำร้ายใครส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือยูจิจะลืมข้อตกลงที่คุยกันซึ่งตลอดทั้งเรื่องเนี่ยสุคุนะก็ไม่เคยออกมาจากตัวยูจิด้วยพันธสัญญาอันนี้เลยนะครับจะมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือในภาคชิบุย่าแต่ว่าในตอนนั้นมันก็ไม่ได้เป็นพันธสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้นะครับในตอนนั้นคือยูจิหมดสตินะครับแล้วก็บวกกับไอ้พวกโจโกะเอานิ้วมาให้สุคุนะกินเยอะๆนะครับจึงทำให้สุคุนะเนี่ยตื่นขึ้นมาในจังหวะที่ยูจิหลับอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นพันธสัญญาที่พวกเขาเนี่ยตกลงกันนะครับสุคุนะเนี่ยเลยสามารถออกมาแล้วก็ฆ่าคนทำร้ายผู้คนไปเยอะมากๆนะครับแต่ทว่าในปัจจุบันเนี่ยครับสุคุนะเนี่ยก็ได้มีการออกมาจากตัวยูจินะครับในเงื่อนไขพันธสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้นะครับซึ่งตอนที่สุคุนะได้ออกมาภายใต้เงื่อนไขที่ตกลงกับยูจินะครับสุคุนะเนี่ยก็ได้ทำการเข้าไปเล่นงานใส่ฮานะที่เป็นร่างสถิตของนางฟ้าจนสลบนะครับแต่ทว่าสุคุนะเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันร้ายแรงหรือว่าเอาถึงตายนะครับเพราะว่าสุคุนะเนี่ยเขาตกลงว่าในหนึ่งนาทีนี้เขาจะไม่ฆ่าใครหรือว่าทำร้ายใครนั่นเองนะครับและจากนั้นสุคุนะเนี่ยเขาก็ได้ทำการดึงนิ้วของยูจิออกมานะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้รู้แผนการที่แท้จริงของสุคุนะแล้วนะครับว่าทำไมเขาเนี่ยถึงตกลงทำพันธสัญญาเพื่อฟื้นคืนชีพให้กับยูจินะครับก็คือสุคุนะเนี่ยเขาหมายปองตัวเมงุมินะครับต้องการร่างกายของเมงุมิสุคุนะรู้ว่าตัวเมงุมิเนี่ยมีร่างกายที่สามารถทนทานต่อร่างกายเขาได้นะครับซึ่งเมงุมิเนี่ยจะมีคุณสมบัติคือคล้ายๆกับยูจิเลยสามารถเป็นภาชนะให้เขาได้สุคุนะรู้ได้ทันทีนะครับว่าเมงุมิมีคุณสมบัติในตอนที่ได้ต่อสู้กันครั้งแรกนะครับและดูเหมือนว่าตัวสุคุนะเนี่ยก็จะสนใจวิชาเงาสิบชนิดของตัวเมงุมิด้วยเช่นกันนะครับผมสุคุนะเนี่ยก็เลยทำพันธสัญญากับยูจินะครับเพื่อรอโอกาสที่จะยึดของร่างกายของเมงุมินั่นเองนะครับเพราะว่าต่อให้สุคุนะเข้าไปในร่างกายเมงุมิได้แล้วเนี่ยใช่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถควบคุมร่างกายเมงุมิได้สุคุนะเนี่ยรู้ว่ามันต้องรอโอกาสที่เมงุมิมีจิตใจแบบพังทลายแตกสลายซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจิตใจของเมงุมิก็แตกสลายไปแล้วนะครับผมเพราะว่าพี่สาวของเมงุมิเนี่ยก็ถูกการทำพิธีสถิตร่างของเคนจาคุเข้าไปนะครับก็เลยทำให้โอกาสที่สุคุนะรอคอยเนี่ยมาถึงสุคุนะเนี่ยเลยไม่ลังเลนะครับที่จะสลับตัวกับยูจิขึ้นมาเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับและข้อเสนอที่บอกว่าจะไม่ทำร้ายใครเนี่ยซึ่งสุคุนะจะไม่ทำร้ายใครจริงๆนะครับแต่ทว่าไม่รวมถึงตัวยูจินะครับสุคุนะเนี่ยสามารถทำร้ายตัวร่างกายยูจิได้สุคุนะได้ทำการดึงนิ้วยูจิออกมานะครับซึ่งนิ้วที่สุคุนะได้ดึงออกมาเนี่ยเป็นเหมือนการรวบรวมพลังของเขาที่อยู่ในตัวยูจินะครับแล้วก็เอาไปใส่ปากเมงุมิในจังหวะที่เมงุมิกำลังจิตใจแตกสลายอยู่นะครับสุคุนะเนี่ยเลยสามารถย้ายร่างแล้วก็ไปควบคุมร่างกายเมงุมิได้นั่นเองนะครับสรุปก็คือพันธสัญญาที่สุคุนะยอมทำกับยูจิเพื่อฟื้นคืนชีพให้กับยูจิเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสุคุนะเขาสนใจ ร่างกายเมงุมินั่นเองนะครับผมก็เลยมีข้อตกลงสองข้อข้อแรกก็คือจะสลับตัวกับยูจิขึ้นมาเมื่อพูดว่าพันธะนะครับส่วนข้อที่สองก็คือยูจิจะลืมข้อตกลงนี้ซึ่งสาเหตุที่ยูจิต้องลืมข้อตกลงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าจะไม่ให้ยูจิมีโอกาสตั้งตัวนะครับในระหว่างที่สุคุนะสลับตัวขึ้นมานั่นเองซึ่งเท่ากับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือสุคุนะเขาไม่เคยเห็นหัวยูจิเลยนะครับที่ยอมช่วยยูจิเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสนใจในตัวเมงุมิมันก็เลยมีทฤษฎีอันนึงนะครับที่ได้มีการบอกว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กที่เกิดมาทรงคุณค่าในรอบพันปีเนี่ยเป็นบุคลากรทรงคุณค่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ยูจิแต่ว่าเป็นเมงุมินะครับเพราะว่าอาจารย์โกโจเนี่ยเคยบอกใช่ไหมครับว่ายูจิเนี่ยเป็นคนที่เกิดมาในรอบพันกว่าปีเลยที่สามารถทนรับร่างกายควบคุมสุคุนะได้แต่ทว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเมงุมิเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันและการที่เมงุมิทำได้เนี่ยคือทำได้ตามสายเลือดนะครับทำได้แบบเกิดมาแล้วทำได้อะแต่ว่ายูจิเป็นภาชนะให้กับสุคุนะได้นะครับคือมันถูกการทดลองของเคนจาคุอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าแม่ของยูจิเนี่ยถูกเคนจาคุเข้าควบคุมนะครับแล้วก็สร้างยูจิขึ้นมานะครับซึ่งเป้าหมายของเคนจาคุเนี่ยก็คือต้องการให้ยูจิกลายมาเป็นภาชนะให้กับสุคุนะนะครับก็คือยูจิเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นภาชนะรองรับสุคุนะโดยเฉพาะนะครับแต่ทว่าเมงุมิเนี่ยเขาเกิดมาตามธรรมชาติแต่สามารถทนรับสุคุนะได้เลยมีความเป็นไปได้ว่าเด็กในรอบพันกว่าปีที่อาจารย์โกโจพูดถึงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ยูจิแต่ว่าความจริงเนี่ยอาจจะเป็นเมงุมิและในปัจจุบันเนี่ยสุคุนะก็สามารถเข้าไปยึดครองร่างกายของเมงุมิได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเข้าไปในร่างเมงุมิแล้วเนี่ยสุคุนะคือทิ้งยูจิเลยนะครับอัดยูจิเป็นเหมือนขยะอันนึงนะครับผมแบบปัดทิ้งไปเลยอะยูจิในปัจจุบันเนี่ยคือยังไม่รู้เลยนะว่าจะรอดตายหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเนาะสำหรับสุคุนะในร่างของฟูชิงุโระเมงุมิโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ